ถวายความเคารพท่านพระอาจารย์ วันนี้จะได้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์พระอาจารย์ในเรื่องของ
ครับผม
กิจกรรม นะครับในการสัมภาษณ์วันนี้อยากจะให้พระอาจารย์ได้ แนะนำตัวเอง แล้วก็ ประจำอยู่วัดไหนแล้วก็ สิ่งที่พระอาจารย์มุ่งมั่นตั้งใจ ในวันนี้นะครับ
ครับผม กับผมชื่อพระ พนัสปัญญาวชิโร อยู่วัดชัยทิศกรุงเทพมหานคร และ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยณตอนนี้เป็นวิทยากร อบรมทั้งเด็ก และก็บุคลากรต่างๆที่ได้รับเชิญมาแล้วเราก็จะไป ครับผม
สิ่งที่พระอาจารย์มุ่งมั่นตั้งใจ ในส่วนของการพัฒนาจิตใจสังคม มีแนวทางยังไงครับ
คือในสังคมปัจจุบันนี้ครับอาจารย์ ด้วยเทคโนโลยีมันไปไวมากเกินไป
ใช่ครับ
แล้วก็โอกาสที่จะให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาในวัดเนี่ยมีน้อยมาก
ครับ
ดังนั้นแล้วเราจึงมีความตั้งใจว่า เมื่อโยมไม่สามารถที่จะมาอยู่วัดได้มาเข้าวัดฟังธรรมเหมือน อดีตที่ผ่านมาได้ดังนั้นความตั้งใจของกลุ่มพวกผมก็คือ เราได้เอาธรรมะ ให้พูดเป็นธรรมะ เป็นภาษาคนเพื่อให้ญาติโยมได้เข้าใจง่ายๆแล้ว เราเป็นคนออกไปเผยแผ่ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเองก็ดีบริษัทเองก็ดีหรือตามหน่วยงานราชการเองก็ดีครับผม
สำหรับคติธรรมประจำใจ สิ่งที่พระอาจารย์ได้ ตั้งใจในเรื่องของคติธรรมพระอาจารย์มีคติธรรมอย่างไรครับ
ผมจะยึดมั่นอยู่อย่างหนึ่งว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดถ้าไม่ใช่เราและเป็นใคร ถ้าไม่ใช่วันนี้และวันไหน เราเท่านั้นเป็นคนที่จะกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองได้ครับผม
สำหรับพระอาจารย์ได้เข้าโครงการพระธรรมทูตยุคใหม่ ในวันนี้พระอาจารย์ได้มี ผู้ใดแนะนำมาครับผม
ก็ได้รับการติดต่อจากกลุ่มใต้ร่มพุทธธรรมครับว่ามีการอบรมสื่อธรรมะซึ่งเราก็สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วครับก็ได้เดินทางมาอบรมที่นี่ครับ
แล้วก็สิ่งที่พระอาจารย์จะได้นำเอาไปพัฒนา จะไปพัฒนาด้านใดครับผม
น่าจะเป็นเรื่องของการใช้สื่อยังไงให้มีคุณภาพหรือ Impact กับผู้คนในยุคโซเชียลนี้ครับผม
ครับดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์จะมีสิ่งใดขอบคุณกับโครงการนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณวัดพระรามเก้านะครับ ที่ได้พบโครงการครับที่ให้โอกาส ทางกับผมแล้วก็ทีมงานได้มาอบรมได้มา เข้าค่ายได้เรียนรู้เทคนิครู้ในสิ่งที่เราไม่รู้หรือที่เรียนรู้แล้วได้รู้เพิ่มมากขึ้นครับผม
ครับขอนมัสการขอบคุณครับผม
ครับ